ครับ
มาแล้วทุกคน จุกจุก สะเดาจุกจุก น่ากินมาก แล้วก็อันนี้มีปลาดุกต้มน้ำปลาร้าปรุงเสร็จเรียบร้อยนะ น่ากินมาก ชิมก่อนนะ อร่อยมาก แล้วก็ขออนุญาตกินข้าวนะคะ เพราะว่าไม่ถนัดข้าวเหนียว อร่อยมากเลย มาเร็ว สะเดานี่คือสดๆ เลยนะจ๊ะ สะเดาสดๆ สะเดาสดๆ แล้วก็ตักชิ้นปลามา เอาแต่เนื้อปลา นี่ทุกคน ฟินมาก อร่อยมาก ស្ពៃខៀវវិញចនាជ្រីវា เจ้าเอ็งกินสดได้ไหม ใครชอบกินผักชีเหมือนกันไหม ผักชีก็อร่อยนะเนี่ย ผักชี ผักชีอะ เอาดู หอมยั่ว ดีไม่ไหว เดี๋ยวจะกินอันนี้ให้ดูนะ กินกับพริก 10 เม็ด คือแบบเดียว เดี๋ยวตั้งทลารึงๆ จะไอ้หัง
มันไม่ใช่เหมือนปลาเลี้ยงที่ไหน มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ โอเค อันนี้เป็นปลาบ้านเหรอ
เออ
อ๋อ อันนี้พริก พริก 10 เม็ด แซ่บมาก